การยอมรับความไม่เที่ยงแท้ การค้นหาความสงบในความเปลี่ยนแปลง การยอมรับความไม่เที่ยงไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ต่อความเฉยเมยแต่เป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมกับชีวิตอย่างเต็มที่ โดยตระหนักว่าไม่มีสิ่งใดหยุดนิ่งคุณเพลิดเพลินกับพระอาทิตย์ตกที่สวยงามแต่ไม่ต้องยืนกรานให้มันคงอยู่ตลอดไปคุณจัดการกับความขัดแย้งในที่ทำงานด้วยความรู้ว่าความตึงเครียดนี้สามารถพัฒนาไปได้เช่นกันในทางกลับกันวิธีคิดเช่นนี้สามารถขยายความกตัญญูและแรงจูงใจได้คุณตระหนักว่าแต่ละช่วงเวลาไม่อาจทดแทนได้ส่งผลให้คุณมีสติและชื่นชมสิ่งต่างๆมากขึ้น พระพุทธเจ้าทรงเรียกแนวทางนี้ว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นแม้แต่ความสุขก็มองว่าเป็นเพียงสิ่งที่ผ่านมา ดังนั้นคุณจึงเพลิดเพลินกับมันโดยไม่สิ้นหวังความโศกเศร้าแม้จะเจ็บปวดก็ไม่กลายเป็นคุกชั่วนิรันดร์การยอมรับความไม่เที่ยงช่วยส่งเสริมสิ่งเสริมให้เกิดความสมดุลทางอารมณ์คุณใช้ชีวิตอย่างลึกซึ้งในแต่ละประสบการณ์โดยไม่ต้องแบกภาระในการต้องล็อกมันไว้ในสถานที่นั้นเมื่อประสบการณ์สิ้นสุดลงคุณปล่อยให้มันผ่านไปอย่างสง่างามโดยเชื่อมั่นว่าประสบการณ์ใหม่จะเกิดขึ้น ผลลัพธ์ประการหนึ่งคือความกลัวต่อการเปลี่ยนแปลงลดลงผู้คนมักหวาดกลัวการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในชีวิตเช่นการเกษียณอายุการย้ายเมืองหรือการที่ลูกๆออกจากบ้านเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นหมายถึงสิ่งงอที่ไม่รู้จักถึงแม้ว่าความไม่เที่ยงจะเป็นมิตรมากกว่าศัตรูแต่คุณก็ยอมรับว่าชีวิตประกอบด้วยบทใหม่ๆในตัวเองความกลัวจะลดลงเมื่อคุณตระหนักว่าการเปลี่ยนแปลงคือบรรทัดฐานไม่ใช่ข้อยกเว้นแทนที่จะเตรียมรับมือกับการหยุดชะงักคุณจะฝึกทักษะในการปรับตัวและค้นพบความสงบสุขในแต่ละฤดูกาลของชีวิต